สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้องฟอร์ด the family นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนดอกไม้ที่คลองลานฟลอร่าพาร์คนะคะ อยู่ทางเข้าน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เปิดบริการตั้งแต่7โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ 7นาฬิกาถึง 18นาฬิกา ค่าบริการคนละ 80 บาท
I wanna take you back in time.
เด็กที่มีความสูงไม่เกิน 130 เซนก็คือเข้าฟรีนะคะ สามารถนำไปเป็นส่วนลด ที่คาเฟ่ได้
All of our neighbors twinkling lights.
20 บาทต่อแก้วนะคะ ภายในก็จะมีสวนดอกไม้ มีฟาร์มแกะ มีคาเฟ่ แล้วก็มีร้านขายอาหาร
All of our youthful eyes so bright.
แม่พาเด็กๆไปช่วงปีใหม่นะคะ คนเยอะมาก หากต้องการความเป็นส่วนตัว แม่แนะนำว่าให้ไป
We'd never seen the sky so wide.
อย่าไปช่วงเทศกาลแล้วกันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความงามที่สวนกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ฟาร์มแกะนะคะ ที่ฟาร์มแกะก็จะมีให้อาหาร ไม่แพงด้วยนะคะ ค่าอาหารก็คือ 3 อย่าง 50 บาท เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะชอบโซนนี้เป็นพิเศษ ไปค่ะ อันนี้เป็นสวนดอกไม้แล้วนะคะ ไปชมความงามของดอกไม้กันได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องฟอร์ด the Family ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ